การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล งบเงินกู้ ในปีงบประมาณ 2564 อำเภอแม่แจ่มได้รับงบประมาณให้ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล การดำเนินงานแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 การสร้างพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต CLM ระดับตำบล ขนาดพื้นที่ 15 ไร่ ตำบลละ 1 แปลง รวมทั้งหมด 7 แปลง ส่วนที่ 2 การพัฒนาพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต HLM ระดับครัวเรือน ขนาดพื้นที่ 1 ไร่ จำนวน 558 ครัวเรือน แบ่งเป็น ตำบลช่างเคิ่ง 140 ครัวเรือน ตำบลแม่นาจร 95 ครัวเรือน ตำบลแม่ศึก 167 ครัวเรือน ตำบลปางหินฝน 24 ครัวเรือน ตำบลกองแขก 35 ครัวเรือน ตำบลบ้านทับ 50 ครัวเรือน และตำบลท่าผา 47 ครัวเรือน อำเภอแม่แจ่ม โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการดังกล่าว แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม 2565 ปัจจุบันอำเภอแม่แจ่ม มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ โคกหนองนาโมเดล ระดับตำบล หรือศูนย์ CLM ในพื้นที่ 7 ตำบลดังนี้ ตำบลช่างเคิ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ปาน หมู่ 10 ตำบลท่าผา ตั้งอยู่ที่บ้านยางหลวง หมู่ 6 ตำบลกองแขก ตั้งอยู่ที่บ้านแม่หลุ หมู่ 2 ตำบลบ้านทับ ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ขี้มูก หมู่ 1 ตำบลแม่ศึก ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยขี้เปอะ หมู่ 19 ตำบลแม่นาจร ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยขมิ้น หมู่ 17 และตำบลปางหินฝน ตั้งอยู่ที่บ้านปางหินฝน หมู่ 10 ศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล อำเภอแม่แจ่มทั้ง 7 ศูนย์ สามารถเป็นพื้นที่ต้นแบบ การน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ มาบริหารจัดการพื้นที่ ฟื้นฟูดิน น้ำ ป่า ตลอดจนการใช้ประโยชน์จากป่า 3 อย่าง เพื่อประโยชน์ 4 ประการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ภายในศูนย์มีฐานการเรียนรู้จำนวน 9 ฐานประกอบด้วย ฐานกสิกรรมธรรมชาติ ฐานคนรักน้ำ ฐานคนรักแม่ธรณี ฐานคนรักแม่โพสพ ฐานคนติดดิน ฐานคนมีไฟ ฐานคนเอาถ่าน ฐานหัวคันนาทองคำ และฐานคนหัวเห็ด เพื่อให้ครัวเรือนในพื้นที่และบุคคลทั่วไปที่สนใจเข้ามาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติให้เกิดทักษะในการบริหารจัดการพื้นที่ หลังจากเจ้าของศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบทั้ง 7 ตำบล ได้รับการสนับสนุนครุภัณฑ์และฝึกอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐานอินทรีย์วิถีไทย จนสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานปลอดภัย ยกระดับผลผลิตและสินค้าในพื้นที่ให้สามารถออกจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าภายใต้แบรนด์ Earth Safe และออกบูธตามงานแสดงสินค้าต่างๆ ได้ ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นได้แก่ กาแฟสีแจ่ม จานรักโลก น้ำอ้อยคั้นสด และกำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อย่างต่อเนื่อง นอกจากความสำเร็จในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ โคกหนองนาโมเดลระดับตำบล ทั้ง 7 ตำบล อำเภอแม่แจ่มยังขยายพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต HLM ระดับครัวเรือน ขนาดพื้นที่ 1 ไร่ จำนวน 558 ครัวเรือน ครัวเรือนต้นแบบสามารถนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ พัฒนาพื้นที่ทำกินให้เหมาะสมกับลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ อาทิเช่น การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ลดพื้นที่ทำการเกษตรเชิงเดี่ยว เพิ่มพื้นที่ป่า ฟื้นฟูดินและน้ำ และสามารถเป็นแกนนำขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดลมาปฏิบัติในพื้นที่ได้